เดใครอะ
นักเรียนและก็ผอโรงเรียนที่สุดเชิญชวนพวกเราปรบมือแสดงความยินดีกับคุณครูคุณนวพงศ์
คุณมิสเตอร์ มิสเตอร์โบยโบอี <laughs> อ่านไม่ถูกอะครับผม
ขำแวะข่าวเกี่ยวอะไรอ่ะคุณลิโกะจังสวัสดีครับหิวอ่ะหิวแล้วได้กินข้าวเช้าหรือยังเนี่ย คุณน้ององุ่นสวัสดีครับ
คุณ มาลายูเอ้ยเดี๋ยวนะ คุณ MARAYUchan ไม่เจอกันนานเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่า ใช่คนนั้นไหม <laughs> ไม่มั่นใจแต่ว่าชื่อคุ้นๆน่ะ ยังคุ้นๆน่ะ
เขาชอบเราได้ด้วย
คุณมาลายุเนี่ย สวัสดีครับ ใครเข้าใหม่ยินดีต้อนรับ
ครับดีฮะสวัสดีครับน้ององุ่นใช่กินแล้วกินแล้วแต่ก็ยังหิวคุณอาคุณอาอะไรอะอาเซียนเหรอใช่ไหมอาเซียนเออพอนึกถึงอาเซียนเดี๋ยวนี้ดูเงียบๆเหงานะครับพวกเทศกาลอาเซียนเสื้อม่วงแล้วผม
อยู่ก็จะร้องเพลง ไม่เจอกันนานใช่แล้วเฮ้ยใช่ด้วยยินดีต้อนรับครับไม่เจอกันนานจริง คุณยูโนกุสวัสดีครับ
เอาละถึงเวลาเปย์
คุณมาลายุก็หยุดแล้วใช่ไหม เจ้านายมีเรื่องมาเล่าขึ้นมาอ๋ออยากเล่าเรื่องอ่ะขึ้นมาได้เลยแบบนึงนะครับ คิดถึงเพลงแล้วครับคุณเปลวไฟสวัสดีครับขอบคุณที่
ไม่
ไม่เขา
ติดตาม
แล้ว
<laughs> ขอบคุณ Energy Drink ครับเลยเพราะว่าอยู่ๆมาบอกเพิ่งเพิ่งเพิ่งแบบเพิ่งคุยกันผ่านเฟซแล้วอยู่ๆมาแบบอยากกอดจังเลย
เราไม่ควรไปยุ่งกับเขามาก
แล้วพอไปโรงเรียนกอด
นี่ไปรัวๆเลยค่ะ
ไอดี
ตอนนั้นถามผมว่า แล้วแต่ผมก็บอกเอ้ยเขาถามผมว่า เออ
การตอนตอนรักกันเขาไม่ใช้เหตุผลแต่พอตอนเลิกกันน่ะเหตุผลจะมา
โอ้โห
ไม่เข้าใจเขาก็แล้วแต่เขาพูดตรงๆว่า
เราไปคุมจนจะหมดตัวแล้วแต่คุณยังไม่เห็นเลยอ่ะ
แล้วแต่จะแบบ แล้วแต่แล้วแต่ที่แบบมึงจะมีสมองคิดแค่ไหนอะแค่นั้นแหละ
<laughs> ตอน ฮัลโหลลูกหมาห้องหงสวัสดีครับพี่กาแฟ
ใช่แล้วเราจะ แล้วเราจะได้เวลาไปนอนชั่วโมงหนึ่ง แล้วพอเปิด
อย่าว่ามอสองมสามก็เช่นกัน
เราก็จะเข้ามาไลฟ์ต่อ
เงี้
แย่
react ใหม่ได้ไหมจะถ่ายไม่ทันอ้าว
ใหม่ ได้ไหมคะถ่ายไม่ทัน
react ใหม่ยังไงครับ
แบบนี้เลย
ให้ของขวัญแล้วก็แล้วก็แล้วก็แกล้งดีใจใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องให้หาเจ้านาย
<laughs> พร้อมไหมครับ
แล้วนาย react ใหม่เลย
โอเคกำลังลง
เฮ้ยขอบคุณครับคุณมาลายุขอบคุณครับ เฮ้ยให้เยอะมากเลย
อยู่แล้วอะครับนนน
ดอกไม้ไฟอันดอกเล็กแล้วก็ดอกบานกลางสามดอก แล้วก็ดอกกุหลาบด้วย party popper ด้วยอยู่ไหนบ้างเนี่ย
มีแยกแยะด้วยทุกคน
เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อนนี่ไงขอบคุณครับ <laughs> react ใหม่นะครับอันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับขอบคุณครับ
โอ๊ย
ก็คุณมารายุบอกให้ react ใหม่เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ท้อท้อ
เคยเจอตำนานเปย์หมดไหมเคยก็นี่ไงเปย์จนหมดใช่ไหมเนี่ย
เจ๋งมากค่ะ
<laughs> มีเท่าไหร่ก็ขอบคุณครับ
เออตรงนี้ว่าตอนนี้มี มีคอยอยู่ประมาณสองพันกว่า
เฮ้ย โห
แต่ ใช่ผมจะไม่ไปแล้วนายรอเก็บแหวนไว้ทีเดียว แล้วก็เอาเปย์คนอื่น
นั่นไงกะแล้ว
ฮิฮิ
ตอบถูกไปอีกขอบคุณครับ
ไปอีกเลยค่ะ ฮิฮิ
<laughs>
ฮิฮิ
สวัสดีคุณตีนกินแมวสวัสดีครับคุณแค่สวัสดี
ใจร้ายคุณ เออ แต่ไม่รู้ว่าจะอัดเสียงได้หรือเปล่ามันเหมือนมันมีบั๊กใช่ใช่เหมือนมันมีบั๊กบางอย่างถ้าถ้าเราเปิด
ก็ตื่นได้
ถ้าเราเปิดอัดอะไรไม่รู้อะแล้วมันจะ มันจะเปิดไมค์ในนี้ถ้าเราเปิดไมค์ในนี้มันจะอัดไม่ได้หรือว่า หรือถ้ามันอัดได้ไมค์ในนี้มันก็จะไม่ติดมันจะแบบสลับสลับกันอะ
ใช่ พี่เตี๋ยก็ร้องจังเลยเนี่ยไก่
โย่สวัสดีครับ
ฮิฮิ
งั้นขออนุญาตเข้าร่วมโอเค
MARAYUchan ชื่อแปลกอะ
เอ้า
ลังเลตอนอ่าน
อะไร
Sorry เนอร์เข้ามาคุยได้นะครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ใช่ไหมอ๋อ คุณกินอะไรเข้าไปเนี่ยสูง มาก
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าคะ
อ๋อสวัสดีครับ
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าขาว อืม ถ้าสีดำเขาก็น่าจะเรียกท้องดำ
เอาของเมืองค่ะ
เขาสูง
ยังไงไม่รู้ดีครับคุณบอล
ทู
ถ้าได้ก็ดีครับเผื่อดัง
โอเค
<laughs> อันยอง
บินมาก ไม่ถึงอะ แลบลิ้นไม่ได้เหรอ
ทักทายกล้องหน่อยค่ะ ให้
ฮิฮิ
เห็นกระโปรง
ช่วยได้นะ MARAYUchan สวัสดีครับ MARAYUchan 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 สำหรับการกดไลค์นะ มารายุมารายุพอจะมีช่อดอกไม้สักช่อไหมครับหนุนสักหนุนสักเส้นช่วยหน่อยได้ไหมมารุมา MARAYUchan ลิ้นพันมารายุพอจะมีช่อดอกไม้สักช่อไหมครับหนุนสักเส้นช่วยช่วยหน่อยได้ไหมฮะขอนี้ก็ได้นะ ได้เลยครับอุ้ยช่วยหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ ยังมีคนซ่อนต่อจากฉันอีกนั่นดิใครวะใครวะ มารายุช่วยหน่อยนะครับขอช่อดอกไม้สักช่อได้นะ ได้เลยฮะเอ้ยผมว่าครับ เราจะรอฮะ <laughs> ช่วยหน่อยนะ ทุกคนแต่เดี๋ยวประมาณบ่ายสามกว่าๆเดี๋ยวคิดที่จะสุ่มกาชาเนาะ เอ้ย MARAYU ไปแล้วเหรอ ไม่เอา MARAYU หนีเหรอ MARAYU
ไม่ได้หนี
กรรมกร เอ้ย MARAYU MARAYU สั่งการติดตามนะให้เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับแต้มหมดแล้วเหลือแต่เหรียญเนาะได้ครับคุณสั่งการติดตามนะ MARAYU ว่างๆก็มาไปซื้อได้นะ
โอเคงั้นเราก็เปย์กันค่ะทุกคน
มือสัมภาระเออโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะรอสัปนี้ขึ้นแสนใช่ไหมเอาให้แสนเลยนะปิ้วเลย เฮ้ยเบนเทนพี่เบนเทน ไอฮีฮูฮีฮูฮีฮูดีครับพี่เบนเทนพี่เบนเทนพี่เบนเทนพอจะมีช่อดอกไม้สักหน่อยไหมครับช่วยได้นะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ MARAYU สับไฟเวิร์ด้วยนะขอบคุณมากครับ เอ้ยพี่เบนเทนขอบคุณ Shooting Star อุ้ยขอบคุณมากฮะ ขอบคุณ MARAYU สอง flower นะสติ๊กเกอร์สองอันนี้มากครับแล้วก็ไวเฮิร์ตเวฟเจ็ดอันนี้มากครับคุณ MARAYU แล้วก็เอ้ยขอบคุณพี่เบนเทนมากนะขอบคุณมากนะถ้าถ้าพอจะมี point ติดตัวมาด้วยช่วยได้นะพอจะมี point พอจะมีหนวดสักเส้นหรือว่าช่อดอกไม้สักช่อช่วยได้นะจะทำคนละห้าหมื่นหรือพร้อมกันเลยนี่พร้อมกันเลยก็ได้ฮะคนละห้าหมื่นก็ได้ฮะ พร้อมพอกดพร้อมกันไปเลยฮะอีอีตลกมีหนวดอยู่ตลอดเวลานี่ตอนนี้เราหมดแล้วคุณ ขอบคุณมากเอ้ยเอ้ยของใครอะ ขอบคุณโพลิงคาสองอันของบารายุแล้วก็ไฟเวิร์กแล้วก็แล้วก็ฮาร์ดเวร์สองอันแล้วก็ฟาวเวอร์นะสติ๊กเกอร์เดนมาครับผมมานะพี่เบนเทนพี่เบนเทนสองกันกดไลค์นะผมมาครับชื่ออะไรเหรอชื่อคิริอะใช่คูมาคูมาดีครับคูมา
เฮ้
คูมาคูมาแล้วก็ทุกคนใครที่แบบพอจะมีช่อดอกไม้สักช่อหรือว่าหนวดสักเส้นช่วยหน่อยไหมฮะช่วยเป็นคิริหน่อยนะขอนี้ก็ได้นะ โอ้โหขอบคุณฮาร์ดเวร์ฟาวเวอร์นะสติ๊กเกอร์ไฟไฟเวิร์กแล้วก็ทุกอย่างนะขอบคุณ MARAYU มากครับมากนะขอบคุณไอวาสำรวจเนี่ยคุณเบนเทนสำรวจเนี่ยคุณพี่เบนเทนแล้วก็ไอวานะนะขอบคุณ MARAYU มากครับมากนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะถ้าถึงแสนคิริต้อง อยู่ต่ออีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะได้ได้เดี๋ยวเราจะให้สักประมาณสี่โมงครึ่งแล้วกันถ้าถือว่าไอ้นั้นนะ
คุณว่าสั่งหน่อยนะเป็นที่สั่งหน่วยนะของพี่เป็นเทนแล้วก็มายุแล้วก็ไอวายแล้วก็มาแรงมากครับอีเมครับอีเมใช่ใช่ใช่ก็ใส่อ่ะได้ได้ได้
ใส่หน่อยฮะ react ให้หน่อยครับจะอัดลง YouTube เดี๋ยวส่งให้อีกเหรอ ให้ให้รีให้เหรอฮะเอ้ยอ๋อให้รีเหรอได้ได้ได้เอาหนึ่งไงแต่ว่าไม่ต้องรอแป๊บนึงนะทุกคนถ้าถ้า react เอ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวคิดว่าคนมันจะพุ่งเข้ามาอีก เดใครอะ
โอเคค่ะ
อีกแป๊บนึงได้ไหมอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรีให้ก่อนนะเฮ้ยทุกคนถ้าเดี๋ยวมีใครเข้ามาบอกว่าช่วย
โอเคโอเคได้เลยทุกคนได้เลย จัดไปเลยค่ะ
ช่วยเปย์หน่อยนะพอจะมีช่อดอกไม้สักช่อช่วยรีได้นะ ขอบคุณฟอลลี่ฮาร์ขอบคุณบานายุแล้วก็ฟลาวเวอร์นะสติ๊กเกอร์สองอันเลยไหมครับคุณซุปเปอร์ดูสองทอนอาร์ได้ไหมครับทุกคนที่อยู่ในอยู่ในไลน์นี้ใช่ใช่แต่เดี๋ยวดูไลน์หน่อยได้ไหมคิดกำลังจะไปรีไลน์อะทุกคน
ช่วยดูไลฟ์หน่อยได้ไหมขอนี้ก็ได้โอเคหมดเรียบร้อยค่ะแล้วมีนะคนเข้ามาแล้วโฟโต้ครับโฟโต้ยังขอบคุณขอบคุณมาริสองพันสองพันไฟเบอร์มากครับแล้วมีนะเดี๋ยวรีให้ไอ้วะเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวอีโมจินี้ใช่ไหมเนี่ย ไอ้ใช่ไหมอดีไอดีสวัสดีสองสองครับพอมีชอบไปสักหน่อยครับช่วยได้พอมีชอบไปสักหน่อยหน่อยเส้นไหมครับช่วยได้ไม่มีแต่คนเป็นทุกคนต้องเบลได้นะทุกคนโฟโต้โฟโต้ลูกป่านี้พอมีชอบไปสักหน่อยครับหรือสักเส้นช่วยได้
คุณโฟโต้สองมาสองอันนี้มาครับว่านะเคยเจอตำนานเปย์หมดตูดไหมฮะนี่ฮะเราเจอฮะ ปิดคลิปให้หน่อยฮะเอ้ยปิดคลิปเหรอจะให้บอกว่าอะไรฮะ จะให้เราบอกว่าอะไรฮะเออเอาอย่างนี้ก็ได้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมารุเอาเอาเอาใหม่อันนี้เอาใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง MARAYUchan ด้วยนะครับผมมานะครับอีนางที่สุดเลยฮะเอ้ยออกมานะ เอ้ยนะพี่ปายเหรอหล่อมากใช่ปะเจ้าน้อยสอง
นี่ค่
ตัวอีก็ไม่ครับทุกคนคือพอจะมีช่อดอกไม้สักช่อหรือว่าหนวดสักเส้นช่วยได้นะเออก็ฝากกดติดตามให้คิริด้วยนะฮะใช่ก็เป็น
ไปติดตามเขากันได้นะ
VTuber ในแอป reality นะฮะใช่มาช่วยกันได้นะมาช่วยเวนคิริได้นะฮะขอเป็นช่อดอกไม้สักช่อหรือหนวดสักเส้นก็ได้นะขอบคุณมากครับอุ้ย